นโยบายที่เขียนไปกับข้อตกลงเนี่ยมันดูแล้วมันไม่สอดคล้องกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อตกลงใน MOA เนี่ยก็คือเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีก็ดีพรรคการเมืองทั้งสองพรรคต้องดูเหมือนว่าต้องเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อนำไปสู่การพิจารณาของรัฐสภา และนำไปสู่การพิจารณาของรัฐสภาสามวาระแล้วนำไปทำประชามติ แต่ผมไม่เห็นว่าในท้ายที่สุดคณะรัฐมนตรีชุดนี้ชุดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ได้มีร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่ ที่ผมย้ำประเด็นนี้นะครับว่าการไม่มีร่างรัฐธรรมนูญของคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันมีปัญหาสำคัญครับ เพราะว่าในท้ายสุดวาระที่หนึ่งวาระที่สองวาระที่สามของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนั้นท่านต้องได้เสียงรัฐสภาเกินกว่ากึ่งหนึ่งเป็นเงื่อนไขประการสำคัญท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับเมื่อสองสามวันนี้ผมได้มีโอกาสดูรายงานข่าวของผู้สื่อข่าวแล้วก็ปรากฏในคลิปทั่วไปว่าการให้สัมภาษณ์ของหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ร่วมรัฐบาลอยู่ในขณะนี้เป็นคณะรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ท่านให้สัมภาษณ์ว่าท่านไม่สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงท่านจะรักษารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไว้ท่านไม่เห็นด้วยที่จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมและจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่การที่ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นนี้ก็ชัดเจนว่ายังไม่มีแนวทางของคณะรัฐมนตรีว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนี่คือสาระสำคัญที่เป็นข้อวิตกกังวลข้อวิตกกังวลที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาอันหนึ่งก็คือว่านอกจากท่านจำเป็นจะต้องได้เสียงของรัฐสภาเกินกว่ากึ่งหนึ่งแล้วปัญหาใหญ่สำคัญคือท่านต้องได้เสียงจากวุฒิสมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามปัญหาก็คือว่าเราก็เซ็น MOA กันไปยุบสภาภายในสี่เดือนแต่เราไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้นและปัญหาคือว่าใครจะรับผิดชอบพรรคไหนจะต้องรับผิดชอบถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นที่พูดมาเนี้ยเป็นสัญญาณที่ผมไปสังเกตจากการเข้าไปศึกษาการรับฟังทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่เห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงผมก็ถามว่าเราก็เสียดายครับเรายุบสภากันไปในสี่เดือนแล้วท้ายสุดพยายามกันเต็มที่แต่ไม่ได้รัฐธรรมนูญตามที่เราต้องการแต่อย่างใด